สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ช่อง LUXER นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับ วันนี้นะครับเป็นเครือข่ายของ TrueMove นะครับ TrueMove วันนี้มีทั้งหมด แปด ตัวนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการรับคลิปของผมในต่อๆไปนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็มีทั้งหมด แปด ตัวก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ไม่ควรมีตังในซิมนะครับ เพื่อป้องกันการโดนหักเงินนะครับ แนะนำว่าใช้ซิมสำรองซิมสองหรือซิมที่ไม่ได้ไม่ได้ใช้งานแล้วเนี่ยนะครับ มาสมัครก็แล้วกันนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ ผมใส่ให้ครบทุกตัวนะครับ รหัสเน็ตทุกตัวเนี่ยมีเงื่อนไขนะครับ ถ้าซิมของคุณตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตฟรีก็สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าซิมของคุณไม่ตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตก็จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งฟังหูนะครับ ทุกคนมีหู ถ้าซิมของคุณไม่ตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตฟรีก็จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับผมนะ โอเคนะครับผมฝากกดติดตามผมให้ถึง สองพัน Subscribe ด้วยนะครับขอบทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มรหัสเน็ตตัวแรกกันเลยนะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวแรกนะครับ กดดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับ ดอกจันสองสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับ ดอกจันสองสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับ สำหรับตัวที่สองนะครับผมกดดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับ ดอกจันสองสองสามสองสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ โทรฟรี ยี่สิบ นาที ทุกเครือข่ายใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับ ดอกจันสองสองสามสองสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ โทรฟรี ยี่สิบ นาที ทุกเครือข่ายใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับ แล้วก็สำหรับรหัสเน็ตตัวที่สามนะครับผม ดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับ ดอกจันแปดสองเก้าเก้าห้าเจ็ดสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ หนึ่งร้อย เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับผมนะสำหรับตัวนี้ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับ ดอกจันแปดสองเก้าเก้าห้าเจ็ดสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อย เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็สำหรับตัวที่สามตัวที่สี่นะสำหรับตัวที่สี่ ดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับ ดอกจันแปดศูนย์สามสี่สี่สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับ ห้าสิบ เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับ ดอกจันแปดศูนย์สามสี่สี่สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ ห้าสิบ เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ไปกันต่อที่ตัวที่ห้านะครับผม ดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับ ดอกจันแปดศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งเก้าสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับผมแลกวันใช้งานได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับผมหรือว่า สี่ เดือนเลยนะครับผมนะทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันแปดศูนย์แปด หนึ่งหนึ่งเก้า สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้แลกวันได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันหรือว่า สี่ เดือนเลยนะครับผมไปกันต่อที่ตัวที่หกนะครับผมตัวที่หก ดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับ ดอกจันแปดศูนย์แปด หนึ่งหนึ่งแปด สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับแลกวันสูงสุดได้ สามสิบ วันหรือว่า หนึ่ง เดือนเลยนะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันแปดศูนย์แปด หนึ่งหนึ่งแปด สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้แลกวันได้ สามสิบ วันหรือว่า หนึ่ง เดือนเลยนะครับผม แล้วก็สำหรับตัวที่เจ็ดนะครับผมดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจันศูนย์เก้าแปดเก้า สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ ห้าร้อย เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจันศูนย์เก้าแปดเก้า สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ ห้าร้อย เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับ แล้วก็สำหรับตัวสุดท้ายนะครับตัวที่แปดนะครับผมดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจันศูนย์เก้า เจ็ดแปด สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ ยี่สิบ เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจันศูนย์เก้าเจ็ดแปด สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ ยี่สิบ เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับแต่วันนี้เยอะมากนะครับแปดตัวนะครับแล้วก็เมื่อเช้านะครับผมของ เอ ไอ เอส ห้า ตัวด้วยนะครับผมใครอยากดู เอ ไอ เอส นะครับไปดูคลิปเมื่อเช้าได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again ครับผม
วิธียกเลิกเน็ตฟรีจะมีทั้งหมดสองแบบนะครับก็คือวิธียกเลิกเน็ตฟรีทีละตัวนะครับแล้วก็ยกเลิกเน็ตฟรีทั้งหมดที่เราเคย สมัครนะครับผมโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะยกเลิกสำหรับเน็ตที่เราเสียตังค์ในการเติมหรือเปล่าแต่แน่นอนว่ามันจะยกเลิกเน็ตฟรีนะครับผมเพราะฉะนั้นก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มจากยกเลิกทีละตัวก่อนนะครับสำหรับการยกเลิกทีละตัวเนี่ยนะครับก็ให้ทุกคนกดดอกจัน เก้าศูนย์หนึ่งนะครับผมหลังจากนั้นให้กดดอกจันนะครับผมกดตัวที่จะยกเลิกนะครับตามด้วยสี่เหลี่ยมนะครับผมก็อย่างเช่นอ่ะผมจะยกเลิกตัวที่เป็นรหัสเน็ตฟรีของพม่านะครับก็คือดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าสี่เหลี่ยมนะครับวิธียกเลิกทีละตัวก็คืออ่ะสมมุติถ้าผมจะยกเลิกตัวนั้นก็ดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งนะครับผมดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้านะครับตามด้วยสี่เหลี่ยมนะครับแค่นี้นะครับ ดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับก็เป็นตัวยกเลิกนะครับสำหรับดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเนี่ยก็จะเป็นรหัสเน็ตที่เราจะยกเลิกนะครับก็ให้กดสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกไปได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นการยกเลิกทีละตัวนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีนะครับผมก็สำหรับวิธีที่สองเนี่ยนะครับก็คือยกเลิกทั้งหมดนะครับโดยการในการโดยการยกเลิกทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ให้กดดอกจันหนึ่งเก้าศูนย์สี่เหลี่ยมแค่นี้เลยนะครับ แล้วก็กดโทรออกไปได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นการยกเลิกทั้งหมดเน็ตฟรีทั้งหมดเลยนะครับผม